สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เป็นวันที่ฝนตกนะคะ อากาศดีมากๆเลยเมื่อวานทรายก็ไปตลาดมานะคะทรายก็ซื้อ อกไก่มา100 บาทก็ได้ประมาณ1กิโลครึ่งนะคะ เดี๋ยววันนี้ทรายก็จะทำไก่ฝอยกินนะคะเพื่อนๆ เห็นแล้วน่าทานมากแล้วก็ง่ายด้วยสำหรับสูตรของทรายนั้นทรายก็จะล้างด้วยน้ำเกลือก่อนนะคะ หลังจากที่ทำความสะอาดล้างน้ำเกลือเสร็จแล้วก็จะใส่ซีอิ๊วดำเพื่อให้ผิว เนื้อไก่นุ่มนิดหนึ่งแล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวแล้วก็ใส่รสดี หลังจากนั้นก็จะเอาไปต้มนะคะเพื่อนๆ ต้มจนเปื่อยนะคะ เวลาเราฉีกก็จะได้ง่ายด้วย หลังจากที่ใส่เครื่องปรุงก็ต้มเสร็จก็จะมีรสชาติดีมากนะคะเพื่อนๆ ฝนตกก็ไม่รู้จะทำอะไรนะคะ ก็มาทำไก่ฝอยดีกว่า ทรายก็จะทำส่งให้ลูกสาวที่อยู่กรุงเทพ1กิโลครึ่งก็ได้เยอะเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ หลังจากที่ต้มเสร็จแล้วเราก็ต้องรอให้ไก่ของเรานั้นสะเด็ดน้ำจึงจะสามารถฉีกอกไก่ได้ค่ะสำหรับ ติดมันนั้นก็เอาออกนะคะ เดี๋ยวก็จะอ้วน เอาเฉพาะเนื้อเท่านั้นนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ทรายก็รอให้สะเด็ดน้ำหลังจากนั้นก็จะไปฉีกอกไก่เป็นฝอยๆเล็กๆเวลาเราทานก็ง่ายด้วยนะคะเพื่อนๆถ้าฉีกใหญ่เวลาเราทานมันก็จะแข็งเหมือนกัน เอาแบบเล็กๆฝอยก็ดีเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวไปดูการทำค่ะ
ตอนนี้ทรายก็ฉีกอกไก่เสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆก็จะฉีกเป็นฝอยๆนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมก็จะมีหัวหอมนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีน้ำตาลทราย ทรายก็ไม่ได้ใส่เครื่องปรุงเยอะเพราะว่าช่วงที่ทรายต้มอกไก่ก็ใส่เครื่องปรุงไปแล้ว1รอบนะคะ ก็จะเข้าไปในเนื้อไก่ของเรา ตอนนี้ใส่เพียงแค่น้ำตาลทราย สำหรับใครที่ชอบหวานก็สามารถใส่เยอะกว่านี้ก็ได้นะคะ หลังจากที่ใส่เสร็จแล้วทรายก็จะเอาไปทอดค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวค่อยไปดูตอนต่อไปนะคะ
ตอนนี้ทรายก็เตรียมที่จะทอดนะคะทรายก็จะใส่น้ำมัน พอสมควรหลังจากนั้นทรายก็จะใส่ ไก่ที่ฉีกไว้ยังไม่ได้เปิดแก๊สนะคะ หลังจากนั้นก็พยายามคลุกเคล้าให้เข้ากันระหว่าง น้ำตาล ไก่ฉีกแล้วก็น้ำมันเพื่อที่จะให้น้ำตาลนั้นได้ละลายนะคะ เมื่อคลุกเคล้าให้เข้ากันเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็จะเปิดแก๊ส เพื่อที่จะทอดค่ะ เราก็จะใช้ตะหลิวในการคนไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าน้ำมันจะเดือด น้ำมันจะเดือดเราก็จะสามารถใส่หัวหอมลงไปทอดได้ค่ะ ในระหว่างที่เราทอดนั้นเราก็จะต้องคนไปเรื่อยๆนะคะ และการใช้ไฟนั้นก็ใช้ไฟปานกลางค่ะ สิ่งที่สำคัญจะต้องคนไปเรื่อยๆนะคะเพื่อให้ไก่ของเรานั้นมีสีที่เสมอกันนะคะ ก็ใช้เวลาพอสมควรในการ ทอด ไก่ฝอยของเรานะคะและจะต้องคนไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆสิ่งที่สำคัญก็คือคนให้ทั่วค่ะ
ก็ใช้เวลาพอสมควรนะคะ แล้วตอนนี้ก็กำลังดี เนื้อไก่ของเราก็กำลังออกเหลืองน่าทานนะคะเพื่อนๆ อย่าให้ดำมากกว่านี้ก็จะไม่อร่อยจะไม่สวยค่ะ เนื้อแดงๆก็กำลังจะดีแล้วในการตักนั้น เราจะต้อง คั้นเอาน้ำมันให้ไหลลงมาให้มากที่สุดนะคะ เพราะว่าใช้ตะหลิวในการกดเพื่อที่จะไม่ให้อมน้ำมันนะคะ แล้วก็ใช้กระดาษทิชชู่ในการรอง เมื่อเราเทเสร็จแล้วเราก็ต้องรีบเขี่ยไก่ของเรานะคะ ให้ไม่ให้ติดกันค่ะ กระดาษทิชชู่ก็จะดูดเอาน้ำมันของเราไก่ของเราก็จะไม่อมน้ำมันนะคะเพื่อนๆ และเมื่อไก่ฝอยของเราเย็นลงก็สามารถทานได้ ก็จะมีกลิ่นหอมของหัวหอมนะคะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆ อร่อยจริงๆค่ะ แล้วก็มีกลิ่นหอม นุ่มๆ กรอบๆ หอมด้วย อร่อยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ